เรือน้ำมันเถื่อนของกลางสามลำที่หายไปจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบตอนนี้เจอแล้วนะคะโดยถูกตำรวจน้ำสงขลาควบคุมได้ที่กลางอ่าวไทยล่าสุดตอนนี้ก็ยังไม่ถึงท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสงขลาเนื่องจากว่ามีคลื่นลมแรงแล้วก็มีชำรุดหนึ่งลำนะคะต้องใช้การลากจูงเข้ามาแทนค่ะเบื้องต้นก็คาดว่าจะเข้าเทียบท่าได้ในช่วงเย็นวันนี้หรือค่ำวันนี้ค่ะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสรุปแนวทางการสืบสวนหลังการควบคุมเรือของกลางบรรทุกเรือน้ำมันเถื่อน ทั้งสามลำที่หายไปจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยลงพื้นที่ไปยังกองบังคับการเจ็ดกองบัญชาการตำรวจน้ำสงขลาตั้งแต่ช่วงเที่ยงพร้อมกับนำทีมพนักงานสอบสวนและหน่วยพิสูจน์หลักฐาน สำหรับตรวจสอบเรือแล้วก็ปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่รวมทั้งสอบสวนลูกเรือที่เหลือจากทั้งหมด สิบแปด คน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยอมรับว่าของกลางทั้งน้ำมันแล้วก็ลูกเรือนั้นเหลืออยู่ไม่ครบถ้วนค่ะ โดยจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งพร้อมกับชี้แจงว่าทำงานอย่างตรงไปตรงมาค่ะ
เราเนี่ยคือคู่ขัดแย้งของ นะเสี่ยโจ้ นะแล้วเราไม่มีการหัวไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละนะครับแล้วเราก็ลบกันมานานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยังลบกันอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไอ้เรื่องที่จะไปซูเอียซูเอ๋ออะไรรับประกันว่าไม่มี
ขณะที่เรือของกลางทั้งสามลำที่ควบคุมได้กลางทะเลอ่าวไทยต้องใช้เวลาในการเคลื่อนย้ายนะคะเนื่องจากว่ามีคลื่นลมแรงแล้วก็มีเรือหนึ่งลำชำรุดค่ะต้องใช้การลากจูงเข้ามาแทนจึงอาจจะเข้าเทียบท่าได้ในช่วงเย็นหรือว่าค่ำวันนี้จากนั้นจึงจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เนื่องจากต้องรอการสอบปากคำลูกเรือที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางเดินเรือตั้งแต่ท่าเทียบเรือสัตหีบจนควบคุมเรือได้ว่าตรงตามข้อมูลสืบสวนสอบสวนหรือไม่ ทั้งนี้บริเวณโดยรอบท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสงขลาที่จะเป็นจุดเทียบเรือของกลางทั้งสามลำนะคะตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ค่ะโดยนำเรือของกลางบรรทุกน้ำมันเถื่อนสัญชาติเวียดนามที่จับกลุ่มแล้วก็ตรวจยึด ไว้ได้ก่อนหน้านี้ออกจากพื้นที่ชั่วคราวเพื่อที่จะรองรับไว้ล่วงหน้ารวมทั้งจัดพื้นที่สำหรับแถลงข่าวท่ามกลางการติดตามของสื่ออย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับเรือของกลางสามลำนะคะประกอบด้วยเรือ เจ พี มีน้ำมันประมาณ แปดหมื่น ลิตรเรือซีฮอตบรรทุกน้ำหนักน้ำหนักประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตรแล้วก็เรือดาวรุ่งนะคะมีน้ำมันประมาณ หนึ่งแสน ลิตรค่ะ เรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนทั้งสามลำก็เป็นเรือชุดเดียวกับเรือห้าลำที่ถูกจับกุมเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาก่อนที่จะนำเรือของกลางทั้งห้าลำนี้ไปจอดเก็บรักษาไว้ที่สะพานท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบจนกระทั่งเกิดเหตุขึ้นค่ะ